ภาคหนึ่ง
เอาพัก
เพราะมีประตูไม่ปิด
อัดคลิปด้วยดีไหมเนี่ย
เออ
อืมคนกลัวผีที่สุดเป็นคนสร้างห้อง <laughs> เจริญ
ฉันเลือกที่จะเจอผีที่
ผม ผมก็งงเหมือนกันนะแต่ไม่
ไม่ต้องก็ได้มั้งเดี๋ยวตัดจากไลฟ์ดีกว่า
ไม่รู้จัก
เนี่ยเราต้องเกาะติดเซียนนะครับคุณต้นไม้เขาคือแบบบุคคลที่ผ่านทุกอย่างมาแล้ว
เอาล่ะฉันขอกดปิดเสียงเกมแล้วก็ปิดทุกอย่าง
เสีย
เกียบปิดทุกอย่าง คนแย่
ฉันจะหลับตาเล่นด้วย
เปิดเสียงเกม
Francis,
แป๊บนึง
ทีหลัง
why would you bet that we're doomed?
นะดูเอฟเฟ กต์ก่อน
'Cause it's money in the bank.
มี cutscene ด้วย เนี่ย
Remind me to explain gambling to you sometime.
ผมนั่งไม่ได้อ่ะเพราะ
What? Shut up, Francis. Uh-oh, watch out. Deer around here.
Ha
Speak up, Francis.
ha.
Your voice got all muffled from your head.
อะไรพี่ชาย
ไม่แน่ใจว่าใคร เราหรือมัน
กระโดด
เออใช่ก็ไม่เปิดดีกว่านี่ฮะ
โอ้
โอ้ยแล้วนะ
Oh my God, I hate Canada so much.
ไม่มีซับด้วย นะ ไม่รู้เรื่องพูดอะไร
Riverside's not in Canada, Francis.
จังหวะเรื่องมัน
I've been hating Riverside all this time for nothing.
อยากขับ ขับ
โอ้ยหัวใจทะลุ
ไม่ไหวเลย
ใจที่ตรงที่สุดใน ที่ที่มาเลเซีย
อุ้ยเฮียกู
ว่า
มันเป็นที่สไลด์อย่างนั้นนะพี่ชาย
ดีกว่า พี เอ็น จี
เอารถพังโถ่เอ้ย
แต่ละคน
รถรถเราชนแล้วเราก็ตาย
แล้วก็ เอา
นั่นคือ cutscene
มีแค่แกคนเดียวอะเอาเอาเอาเดินได้ดีกว่า
นี่มันเป็น cutscene ที่
ทำไมทุกอย่างเขาโวยหมดเลยพี่ชาย
ต้องกลับไปตายรถแล้วนะ
cutscene ที่ประทับใจที่สุดในเกมนี้ ไปกันประตูเดี๋ยวแกโดนทิ้งนะ
มันหาเหลือหาที่หาที่หน้าพี่ชายอ่ะ
โอเคไปไป
เดี๋ยวต้องไปไหนเนี่ย
รถมาที่ในโลกแล้วอ่ะ
เอ๊ะไม่ได้ฮะสุดขอบแบบ
กินแต่ละคน
ต้นไม้แบบจะผ่าแล้ว
คุณต้นไม้นำเลยคุณคุณเซียนเกมนี้
ทำไปเถอะ
ก็ไม่ได้เล่นเกมอย่างนี้สักหน่อยจะรู้ไหมเนี่ยต้องไปทางไหนเนี่ย
นี่ไม่ใช่เฟรดดี้ที่ฉันรู้จัก ก็ตรงนี้เป็นเฟรดดี้ วิ่งได้ทุกคน ทุกคนไปวิ่ง
จะว่าไปภาค
ระหว่าง
นะ
ภาคหนึ่งนี่คือยามยามเป็นเพอร์กายใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นเป็นลูกครับเป็นลูก
เอา มันทฤษฎีร้อยแปดอย่างอะเดี๋ยวนะ
นี่อะไรเนี่ย
ทำไมตรงนี้เหมือนหลังวะ
เอาจริงนะ
ระหว่างเฟรดดี้กับพี่ชัน
อ๋อ ทุกคนทุกคนทุกคนมาดิมาดิมาดิอันนี้อันนี้หลังร้านอันนี้หลังร้าน
เอ้า
มาผิดทาง โบจี้
อ้าว
โบจี้แบบมองยากเหลือเกินนะโบจี้แม่งดำ โบจี้คง
ง่าย
จี้มืด นี่หน้าร้านอยู่นี่ทุกคน
มืดเลย ผมขาสั้นหรือว่าผมวิ่งไม่ทันเนี่ย
ปีศาจ
ไหนวะ
ปีศาจแกว่าถ้าเกิดไอ้ไอ้ทฤษฎีที่แบบไอ้ไอ้มาทอนิกมัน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 แบบมันคิดว่าหน้าเราหน้าตอนเนี่ยมันความเป็นจริงอะแกคิดว่ามันมันจะดูเราผิดจริงๆเหรอ
น่าจะผิด โอ้คุณต้นไม้เข้าดีเข้าหมดเลย
เย่
ผมมา
On that night before stroke of midnight เหรอ Find the key to อะไรวะ generator เหรอ
ได้มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นทุกคน
โอ้
อ่าไม่
ว้าว
คุณต้นไม้เจออะไรคุณ
เอ่อ
อ๋อ
แก๊งสับสัตว์ทั้งหลาย
โอ้แปดแปดแปดฮอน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  ฮอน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 
ทำไมทุกคนอยู่นิ่งกันหมด
เดี๋ยวแป๊บนึง ผม
ถ้าเกิดแบบตอนนี้
เป็นหน้าปกสับคลิปก่อน
โบจี้ระเบิดไปแล้วโอ้โหโบจี้ร่างสลายไปแล้วทุกคน
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
เอาไปที่
โบจี้
ไม่นะ
ออกออกเข้าใหม่ไม่ให้โบจี้ให้โบจี้กลับมา
คุณต้นไม้เข้ามาเร็ว
เข้ามามั้ยคุณต้นไม้เ
โอเคครับ มาครับ
มาเร็
อ
ว ตี ตีเรา
skip ไหม skip ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยากอยากดู
ไม่จะคิดว่าตัวดู
ไม่ต้องไม่ต้องมามามา
อันนี้จุดสำคัญของเกมเลยนะ
จุดสำคัญ
สำคัญยิ่งกว่าอ่าเนื้อเรื่องที่ทุกคนตัดสินแบบวิเคราะห์กันสี่ปีสิบห้าปี
เกมมันน่าก็มันก็น่ากลัวนะ
หนังยังไม่ออก
แต่อวตารพวกเรามันอุบาทเกินไป
Francis, why would you bet that we're doomed?
'Cause it's money in the bank. Remind me to explain gambling to you sometime.
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
What?
ภาพสวยขึ้น
Shut up, Francis.
มัน
ภาพสวย ขึ้น
Uh-oh, watch out.
ขาว
Deer around here.
เอาไม่ได้
คุณปานชูเป็นคนขับรถแทน
Ha
Speak up, Francis.
ha.
Your voice got all muffled from your head.
อะไรอะโบจี้มันมันทำการคัดจมูกเดี๋ยวด้วยมันคัดจมูก โอ้ย
ได้ยินตรงไหม
ไป
มาสักทีเถอะ
คือมันมันไม่เหมือนประทับใจครั้งแรกอะความประทับใจครั้งแรกมันสุดยอดเลย เซอร์ไพรส์มากเลยแบบครั้งแรกอะ
ต้องไม่แก่
Oh my God, I hate Canada so much.
ต้องฉันนั่งด้านหน้าเนาะ
Riverside's not in Canada, Francis.
ไปทุกคน skip กันเถอะ
โอเคครับ
โอเค
I've been hating Riverside all this time for
ไหม
มัน
nothing.
ไอ้
Ah!
มันหายหาแล้วอะ เปิดมาแบบ jump scare แบบวอหา นี่ร้านพิซซ่า
ขาสั้นเกินไปหรือเปล่าโอ้วิ่งไม่ทันเลยเนี่ย
โบจี้ขาใหญ่กว่าทุกคนเลยนะ
ไม่รู้น้องผมปัดให้อะว่าแต่งตัวยังไงผมก็เลยให้น้องใช้ให้น้องปัดให้
ไฟล์ ต้องหากุญแจเปิดเครื่องปั่นไฟแล้วมาเปิดซะกุญแจอยู่ไหนปะ
หากุญแจไป
หากุญแจเครื่องปั่นไฟใช่ไหม
เอามา เดี๋ยวในแสงมีมันมีอยู่กันแค่คนเดียวแหละ
อ๋อ พวกเรามัน
มันมันหา
พวกพวกพวกเรามันกากเกินหรือหรือแบบมันยากวะ
มันจะซ่อนกุญแจไว้ไหนได้เนี่ย
Five Nights at Freddy's Doom Tutorial หากุญแจได้จากไหน
ดูแบบ tutorial แล้วเอ๊ะ
โอ้ เปิดแล้วโอ้คุณโบจี้เปิดแล้ว
โอ้ บัวจี้เจอแล้วทำไมไม่บอกบัวจี้
What?
อ่าผมไม่รู้อ่ะ
บัวจี้พวกเรากำลังตายกันหมด
โอ้ไม่นะ
บัวจี้ไม่นะ
โอ้เริ่มแล้ว
แดมเมจ
เงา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 
อ่าพลังงานไม่จำกัดใช่ไหมโอเค
อย่าอย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งเปลืองไม่รู้มีพลังงานไหมเนี่ย
อันนั้นก็เข้าได้เหรอ
คือคือประตูมันอยู่ทุกที่เลยอะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราดูฟ็อกซี่ไม่ได้เหรอ
แต่มันดูกล้องไงนะ
ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องแบบว่าเออผมว่าผีตอบแล้วนะใช่
อ่าตรง เนี่ย
อ๋อ
เราดูฟ็อกซี่ไม่ได้อะ
ดูฟ็อกซี่ไม่ได้เหรอ
มันต้องมีคนมายืนเฝ้าครับแล้วก็
ใครก็ได้ไป หาดิ
ระวังไว้นะ มันไม่ได้มาแบบค่อยๆมามันมาแบบวิ่งไล่
เอ้ย อย่าปิดพลังงานเล่นสิครับ
ก็เอาความดำของจี้
โอเค
กลัวความดำบัวจี้แล้ว
เอ๊ะมันไม่น่ามีพลังงานมั้งเนี่ย
ที่ดำเกินไปทั้งหลอด
ไม่น่ามีพลังงานหมด
ระวังคนละประตูดิ
เดี๋ยวนะ พลังงานดูตรงไหนอะ
เอ่อ power ตรงซ้ายล่างครับแต่มันแค่บอกว่าเราใช้อะไรมั่งครับ
ซ้ายล่าง มันมันไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์นะ
จริงมันมันมีประตูทุกห้องเลยอะ
แสดงว่ามันให้เราหลบหลายที่ได้เลยถ้าเรากลับห้องไม่ทัน
แปลว่าเรา
มันน่าจะกะให้มา
คุณต้นไม้ไปตอกอ่าเฟรดดี้สิคุณต้นไม้
พี่ช้างผมว่า
นี่แหละนี่
เกมนี้ทำให้เราเออแบบเล่นแบบผมว่าผีปอบอ่ะ
<laughs>
ในละครไทย
แล้วก็ไม่ได้บอกให้เราทำอะไรเพิ่มไว้เนี่ย
ทำไมเหลือแค่ฉันกับบัวจี้อยู่ที่อยู่ที่ที่อยู่ในห้องหมดกับที่อยู่ในห้องนี้
อืมฉันกำลังมองหน้าเฟรดดี้และฟ็อกซี่ ฉันจ้องมอง
อ่ะ นั่นแหละจ้องฟ็อกซี่ไว้เลย
คืนแรกฟ็อกซี่ไม่มาหรอจะมาแค่ บอนนี่คืนแรก
Are you sure?
ชัวร์เนาะคุณต้นไม้
เออมันและ
มันแต่ไม่ใช่
มันจะมีสัก
ไม่จ้องหรอกนะ
ครั้งหนึ่งครับที่มันจะโผล่มาคืนแรก
ฟ็อกซี่อะนะ
ครับแต่นานๆทีครับมันจะโผล่มา
บอนนี่มันขยับตาปะเดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ยังปกติอยู่
ปกติปกติ
จบ
ผมว่าไอ้โฟนกายมันบ่นแล้ววะ
ผมว่ามันน่าจะใช้บทสนทนาในเกมหลักมาใช้นั่นแหละครับ
อ๋อกดกดกดคลิกก็เปลี่ยนกล้องนี่เอง
เอ๊ะใช้กล้องได้ด้วยครับไหนอะ
ต้องกดคลิกเปิดกล้อง
โอ้โหแล้วมันมันแบบมันมันเปลี่ยนทีละอันอะ
อ๋อ
กล้องกล้องไอ้นี่กับกล้องฟ็อกซี่มันอยู่ห่างคนละโยชน์
โอ้ อ่ามีกล้องนึงที่สามารถเห็นได้ทุกอย่าง
มีด้วยเหรอ
มีมีมี
กล้องไหน
มันค่อยๆหมุนแบบเห็นทุกอย่าง โอ้ปวดจี้ ออกจากกล้องมาเจอบัวจี้ jump scare
อ๋อนี่ไง
เมื่อไหร่มันจะขยับนี่เมย์ขยับเลย
แต่พูดไกล มาดูออกเกมรอเลยได้ไหม
ฉันจ้องพวกแกอยู่
นี่ตีหนึ่งแล้วนั้นผมนึกว่ามันจะขยับสิกันเนี่ย
สักประมาณตีสามตีสี่น่าจะมา
มันคืนแรกอะ เราต้องแบบเล่นคืนหกกัน
แล้วข้างนอกนี้อะไรเนี่ย
แล้วเราจะออกกัน
ทำไมมีเสียงยิงปืนอะไรกันด้วยเนี่ย
ยังไง
เดี๋ยวนะมีเสียงปืนด้วยเหรอ
เสียงฝนเนี่ย
น่าจะเสียงปืน โอ้ ขยับแล้ว
หืม
แล้วเหรอ ฮะ
ขยับแล้วโอ้อ่า
อู้อู้มันปล่อยกีตาร์แล้วครับเฮ้ยเฮ้ยมันขยับแล้ว
วันนี้แบบวันลองแล้ว
เอ๊ะหรือว่ามันจะขยับตอนเราไม่มองมัน
บอกฉันทีว่ามันเป็นเกย์
เฮ้ยเฮ้ยหนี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 เร็ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ทุกคนทุกคน เอามามา
วันนี้มาซ้ายมาขวานะมาซ้ายใช่ไหม
เออครับ
อยู่ไหนวะ
อ้าวแล้วพี่
อยู่นี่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 
แล้ว แล้วต้นไม้
เดินกลับแล้ว
ผมแตกไปแล้วเหรอ
อยู่ตรงไหนนะ วันนี้อยู่ไหนอะ
เพิ่งจะเดินกลับไปตรงนั้นนะ
ไม่ไม่ต้นไม้อยู่ไหน
เดินเดินไปแล้วอ่ะ
เออผมแตกไปแล้วไม่ต้องหาผมแล้วผมแตกไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร โอ้ไปนะ
ระวังนะครับคุณเทียมันวิ่งเร็วมากเลยนะถ้ามันจะไล่เราอะ
เดี๋ยว
วันนี้อยู่ฝั่งซ้าย
อืมใช่
แล้ววันนี้ก็เดินออกไปแล้ว
ไปเปิดประตูเปิดประตู
ป่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
แล้วขอยืนทาง
อยู่ข้างหลัง
เกิดอะไรขึ้น
อยู่ข้างหลัง ออกมาข้างหลังเลย
ไอ้นี่มันออกดีกว่า วันนี้มันคลิกมันมันมันจะทะลุประตูให้ได้ ใครก็ได้ลองมาหน้าประตูดิดูนี่มันมันมันจะจับได้เลย
ไม่น่าได้มั้งคุณต้นไม้ไปไหนอะคุณต้นไม้โดนกินไปแล้วเหรอ
ผมแตกไปแล้ว
ใช่เหรอคุณ
มันไม่อย่างไวเลย
ผมดูประตูตรงนี้ให้
คุณต้นไม้โดนงับไปแล้วเหรอคุณ
โดนไปแล้วครับ
คุณต้นไม้ คุณอุตส่าห์แบบผ่านทุกคืนแบบโหมดยาก
โอ้ยคุณต้องมาดูฝั่งผมมันวิ่งโคตรเร็วเลย
ก็คุณไปอยู่ตรงหน้ามันทำไมคุณ
ก็เห็นมันขยับทีนี้ผมนึกว่ามันจะเดินช้า
คุณหาเรื่องใส่ตัวก่อนเองอะ
เดี๋ยว พี่สา
คุณจะทำให้พวกเราตายกันหมด
ฉันนึกว่ามันไปแล้ว
ไปแล้ว my ass
โอ้พลังงานของเรา
เดี๋ยวนะ ประตูปิดประตูทำไมประตู ประตูมันกินพลังงานประตู
อ๋อ
อยู่ไหน
คุณคุณปาทูขังตัวเองไว้เลย
มันยังอยู่ที่เดิม มันยังอยู่ที่เดิมมันไม่ได้ไปไหน
ดีพี่ชาย ไหนล่ะ
อยู่ไหนวะ
มันมันอยู่ฝั่งนู้นอะ จริงๆเราควรจะเล่นคืนหกนะ
โอ้อยู่ที่เดิมอยู่ยังอยู่ที่เดิมอยู่
อยู่ที่เดิมอะ
เฮ้ยสิงอะไรที่เดิมดิไปสิงที่อื่นเร็ว
มันล็อกเป้าใครอยู่เปล่าครับเนี่ย
ขยับตัวเดียวมัน มันขยับตัวเดียวมันก็โอเคนะมันก็ง่ายดี
ต้องน่ากลัวท่านต้องน่ากลัวเร็ว
คือคือมันแบบสิง สิงกายเนื้อเข้ากับประตูไปแล้วอะ
อุ้ยเสียงเสียงร้อง เอ้าโอ้โห
เมื่อกี้อ่ะแล้วใครจะเปิดประตูตรงนั้นอะ อ้าว อ้าวประตู
ชิบหายแล้ว
เราเราโดน เราโดนห้ามเข้า ห้องนี้แล้วอะ
นี่ไปไหนแล้วอ่ะเว้ยที่ตายเหรอ
วันที่ตายแล้ว
ตายแล้ว
ที่กลายเป็นอาชาโคตรงนั้น
นี่มันฆาตกรรมในห้องปิดตาย
ผมไม่น่าไปหาเรื่องเลย
เอาไงทีนี้
น่ากลัวจริงๆอ่าใช่เว้ยไอ้ไอ้ไอ้ประตูปิดเองแหละ
ชิก้าขยับแล้ว
อืม
Well
เวลาผีบ้านผี เดี๋ยวเวลาหมู่บ้านผีบอก
โอ้โอ้
โอ้มันร้องแล้วมันวิ่งแล้ว
มัน
มันมาแล้ว
มันพร้อมจะชาร์จแล้ว
ปิดประตู
มันยังค้างอยู่ มันโอ้โอ้โอ้เร็ว
เฮ้ยดันไง
เนี่ยแหละ
นี่ไงเข้าใจยังว่ามันเร็วขนาดไหน
ต้องแต่ว่าแก มากกว่าเสียงเสียงตะโกนเลยกับเสียงจิก้า
ชาจะผมแบบไม่ตาย
เอาไฟดับไฟดับ
เออตายแล้ว
แย่อะไร
เอาเรียบร้อยแตกเลย
ตายหมดแล้วเย้
ไหนใครบอกให้ได้คืนหก
ไอ้มันมาช้ามัน นี่นี่แค่น้ำจิ้มไงแบบมามาทุกคนออกเราจะไปเล่นคืนหกกัน
เราอยู่ถึงตีไหนเนี่ย
ฟักอยู่
พวกเรามันเก่งแล้วเหรอ มามาพวกเรารู้แล้วมันเอาหน้าไถประตูไม่ได้ เราสามารถเอาอันนั้นนะไปตัดเป็นไฮไลท์ได้เลยฉากรถโง่เนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดใน Five Nights at Freddy's อันดับที่หนึ่งได้แก่
ฉันขับรถ
อ๋อเริ่ม
คือที่
โอ้เอามาเลยใครลืมใครลืมจ่ายจ่ายค่าลิขสิทธิ์
โอ้
อ่าน่าจะไฟไหม้มากกว่าเทาแบบนี้ควันแบบเต็มเลย
รู้สึกสถานที่มืดมัว
เฮ้ย ไปเลย หมอกมัวเงียบเงียบเงียบเหงา
ตัวจี้พูดอะไรนะ
และแล้วในเกม้ที่เห็นอะชายเห็นแบบ
โอ แก แกรีบออกไปทำไมปะทู
อะไรใครออก
ไม่กดออกไปแล้วเห็นอยู่
ชาย เออเวลาแบบพวกพวกพวกเฟรดดี้วิ่งไล่นี่
อะไร
เฮ้ยฟ็อกซี่มันจะวิ่งแล้วไปไปไปหนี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 
เราวิ่งหนีทันไหม หรือมันวิ่งเร็วเกินไป
ฉันสามารถบอกสถานการณ์ได้อยู่เห็นไหมเนี่ย
อ่า
ชิบหายแล้วมันข่มขังตัวเองชิบหายแล้วเปิดเปิดประตูหน่อย
ตอนนี้อ้าว โอ้โอ้ โอ้
มันมี cutscene เลยฮอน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 
โอ้พันสี่
แค่นั้น
อันนี้มาเป็นเป็นดุ้นเลยใช่ไหม
เอาจริงนะมืดแบบมองไม่เห็น
โอ้ชิก้า
เฮ้ย
ชิกะ
อุ้ยโอ้โหมากันเพียบเลยสามตรงนี้
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
เอาเป็นมวยดังเลย
เราโดนล้อมแล้ว
อ่า เราจะได้ออกจากที่นี่ไหม
ก็ ถ้าถึงหกโมงเช้าก็น่าจะรอดนะครับ
หรือจะต้องปิดประตูที่นี่ตลอดไปเพราะมันจะไม่ไปเลยนะ
ผมว่ามันน่าจะ
มันติดเลยอ่ะ
มัน
มันแคมป์อ่ะ
มันค้างหน้าประตูเลย
มีใครอยู่ไหมเนี่ย อุ้ยอยู่อยู่อยู่อุ้ยชิบหายแล้ว
เอา
อุ้ย Golden Freddy Golden Freddy ข้างหลัง
อ่า
เออ
ฟ็อกซี่ดู
อันนี้แกดูแลใครอยู่นะ
ไอ้ดูไรว่าอะไรฉันอยู่ฉันจะอยู่ที่อยู่ในเกมกับแกตลอด
อะไรคุณต้นไม้ผมจะเป็นผู้กล้า
เฮ้ยผมว่า
ฮะ
อ่าใช่ฉันอยู่ฉันอยู่กับคนสุดท้ายเลย
มันกำลังจะ
อ่าเรา
ย่อยไงอ่ะ
มันก็ยังไม่ไปไว้ไอ้ตรงสามหน่อนี่
โอเคผมออกมาได้แล้ว ระวังนะคุณต้นไม้
ย่อยยังไง
<laughs> คุณปาถูก
อ้าว
ย่อยไงอ่ะพี่ชัก
บูจี้เล่นในมือถือเลยครับ
แล้วมันไม่ขยับจริงๆนะฟ็อกซี่
ผมว่ามันน่าจะโดนประตูบังจนขยับตัวไม่ได้
อ่า control control โบจี้โบจี้กด control ย่อ เย่
แกอย่าดูถูกเรา
ว้ายเหี้ย
คนอย่าดูดี
มาแล้วว่ะ
ฟังเสียงแล้วโบจี้ดีแล้ว อ้าว
เออมันอยู่ตรงประตูขวานะครับพวก
ฟ็อกซี่มีหลายตัว
พวกเอ่อบอนนี่กับฟ็อกซี่แล้วก็มีเฟรดดี้อยู่ตรงประตูซ้าย
โบจี้โบจี้ตายยังโอเค
เอาเดี๋ยวไต่หมดแล้วเหรอครับเนี่ย
โดนโดนอัดทางอัดทางเลย
เรา
Loading
วิ่งเร็วกว่านี้
พวกเรารวดเลย
ไออาจจะขึ้นบน
ไปเล่นภาคสองดูไหมครับ
ปะปะปะไปภาคสองกัน
เอา
เล่นอะไร
เยอะกว่าเดิม
เออภาคสอง cutscene จะเปลี่ยนไหม